อ่านะครับ มาต่อครับมาต่อครับอยู่ที่งานฤดูหนาวนะครับ
กระทาหันเมืองสุโขทัยมาแล้วจ้ะเดินตามเสียงมาเลยนะจ๊ะ
ฤดูหนาวปากช่องนะครับ โอ้โห ขายกันระเบิดระเบ้อเลยฮะ ของเยอะจริงๆ นี่โอ้โหกำลังโรยเลย นี่คือ เอ่อ อะไรนะ ไก่ไข่นกกระทานกกระทานะครับ นกกระทา นี่มานี่ก็มีนะครับ ดูนะครับ นี่ นี่โหมาเพียบเลย อ่ะพาไปชมต่อครับ ไปชมต่อโอ้มีของกินจังนะ เยอะแยะมากครับ นี่ร้านอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือร้าน ของกินเยอะนะ อันนี้ปลาเส้นทอดนะฮะ นี่ร้านนี้เป็นปลาเส้นทอดเลยนะ โอ้โห น่ากินมากครับ ดูทอดชิ้นใหญ่ๆนะ สองชิ้นห้าสิบบาท ชิ้นละสามสิบบาท โอ้โห
มาแล้วจะมา
ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก
กระทาหันเมืองสุโขทัยตัวใหญ่ๆเลย
นะชิ้นละสามสิบบาท สองชิ้นห้าสิบเองนะ
ถึงเนื้อในเลยย่าง
ว้าว ใหญ่มาก
หอมกรุ่น
นี่ร้านนี้ร้านดังนะครับ ออกหลายรายการมาแล้วนะเนี่ย รายการมดดำก็ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
จริงๆค่ะ
ขออนุญาต
ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะคะเชิญมาพิสูจน์ความอร่อยค่ะนกกระทาหันเมืองสูตรของเมืองสุโขทัย
โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้วกำลังทำแล้ว
อร่อยถึงใจแน่ๆนกตัวใหญ่ๆน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆนะคะหมักด้วยเครื่องเทศสมุนไพรและให้เข้าถึงเนื้อในเลยนะคะเอามาย่างไฟร้อนๆหอมกรุ่นค่ะรับรองได้ว่าทั้งหอมทั้งมันรสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยนกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะราคาไม่แพงน้ำจิ้มสูตรเด็ดๆทานกับนกกระทาหันตัวใหญ่ๆนะคะย่างกันจนเกรียมหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทย
ยำ ชื่อร้านยำเจ๊เดือน แล้วก็มีนี่ขายด้วยนะครับ
หมักกันไปถึงเนื้อในเลยค่ะเวลาย่างไปแล้วหอมฉุยเลยนะคะมันหอมรสชาติอร่อยนะคะย่างกันสดๆตรงนี้เลยค่ะนะคะมาพิสูจน์ความอร่อยกันได้ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมากันแล้วจ้ะ
น่ากินเลยอะ หอมเลย น่ากินน่ากิน นะครับ แล้วแกก็มียำขายตรงมุมนู้นด้วยนะครับ ชื่อร้านยำ เจ๊เดือนทะเลเดือด
เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงกันมาเลยนะคะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะหอมฉุยมาเลยค่ะถึงเครื่องนะคะถึงเครื่องสมุนไพรเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยขาดไม่ได้ค่ะนะคะหมักหมักด้วยซอสปรุงรสนะคะรับรองว่าถึงเนื้อในของนกกระทาเลยและเอามาย่างไฟร้อนๆเลยหอมเกรียมกระเทียมพริกไทยเครื่องเทศสมุนไพรครบสูตรทานกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดรับรองว่ารสชาติกลมกล่องอร่อยอร่อยหอม
นะ อ่าเดี๋ยวดูนี้ครับ
มันอร่อยนะคะถูกอกถูกใจถูกปากถูกใจทุกคนค่ะมาเลือกรับประทานกันได้นกตัวใหญ่ๆนะคะ
โอ้
กับตัวโตๆค่ะหมักด้วยสมุนไพร
ขายดีนะครับ ขายดีมากเลย
แล้วก็ น้ำซอสสูตรเด็ดนะคะสูตรไทยก็สูตรไทย
นะชิ้นละสามสิบบาท สองชิ้นห้าสิบนะครับ
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะตัวโตใหญ่
ซื้อสองชิ้น สรุปแล้วซื้อสองชิ้นคุ้มกว่านะ
เดินตามกลิ่นเดินตามเสียงมาเลยนะคะอยู่ทางด้านนี้แล้ว
นะครับ เอาวันนี้จารย์แซ่บพามาที่
ย่างกันสดๆร้อนๆค่ะนกกระทาหันตัวโตๆหมักด้วยสมุนไพรกระเทียมพริกไทยถึงเครื่องหมักจนเข้าเนื้อ
อะไรนะ งานฤดูหนาวปากช่องนะครับ ดูแกขาย โอ้ขายอย่างนี้เพลินนะ ดูคนขายเพลิน
รสชาติ หอมมันอร่อย
อ่าเดี๋ยวไปชมตรงอื่นต่อนะ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดๆนะคะ
นี่นี่กลับมาหันมาวันนี้ก็เจอนี่ไปไปเยะ
ที่เป็นกับแกล้ม แต่
หันมาวันนี้ก็เจอไปเยะแม่ปู
ใหญ่ๆ นะคะหรือไม่ก็เป็นอาหารนะคะทานกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าได้ทั้งนั้นค่ะนกกระทาหันเมืองสุโขทัยร่ำลือกันนะคะมาไกลเลยนะคะบอกว่าอร่อยมากหลายคนที่ยังไม่เคยลองยังไม่เคยทานต้องมาลองให้ได้ค่ะตัวใหญ่ๆและหมักถึงเครื่องกระเทียมพริกไทยและก็สมุนไพรเครื่องเทศนะคะเอาไปย่างไฟหอมๆเนี่ย
ดูนะ ปียะแม่ปู ขนมปียะแม่ปู ไปครับ ไปชมกันต่อแล้วครับ
นะแค่กลิ่นนี่ก็ทนไม่ไหวแล้วนะน้ำจิ้มอีกนะคะน้ำจิ้มของเราก็สูตรเด็ดค่ะ
นี่แมลงทอดก็มีนะ มีของกินเยอะ
ทานกับนกกระทาหันเมืองสุโขทัยสูตรของเขาเอง
นี่ยำทะเลเดือด ยำเจ๊เดือนทะเลเดือด
นะคะสมุนไพร นะคะหมักจนเข้าเนื้อเลย
นี่ โอ้ น่ากินนะ นี่พวกแช่น้ำปลานะครับ แล้วทำเป็นยำไว้นะ
หอมฉุน
โอ้น่ากินมากเลยอะ
เดินตามกลิ่นกันมาเลยนะคะค่ะแวะกันมาความอร่อยรออยู่ตรงนี้ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยมาแล้วจ้ะราคาไม่แพงอย่างที่คิดมาลิ้มลองกันและจะติดใจรสชาติทั้งหอมทั้งมัน
เจ๊เดือน ยำเจ๊เดือนทะเลเดือด อ๋อ นี่ขายก๋วยเตี๋ยว เอ้า มามาชม
และหมัก
ของกินเยอะนะครับ บอกเลย
ไฟเนี่ยแบบยิ่งหอมค่ะ
ผมนี่พอไปเจอเดี๋ยวก็จอด พอจอดปุ๊บเทปก็ <laughs> เวลาก็ดันไปเรื่อย
มาแล้วค่ะ
น่ากินนะครับนี่ ดูดิ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยว
อร่อย
โอ้โห เนื้อใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ตรงนี้แล้วนะคะ
น่ากินทีเดียวเชียว
ราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยค่ะ
นะมีใส่ถุงใส่ชามนะ โอ้ น่ากินครับ นี่อะไรเอ่ย ร้านนี้มีทั้งก๋วยจั๊บ มีทั้งขนมจีน โอ้โห ขนมจีนก็น่ากินนะเนี่ย กระเพาะปลาก็มีโอ้โห น่ากินครับ มีทั้งขนมจีน มีทั้งกระเพาะปลานะ ก๋วยจั๊บก็มีนะครับเนี่ย ร้านนี้ นะครับ อ่า ไปครับ เดินชมไปเรื่อย เฮ้ย นี่อะไรวะ ปังเวอร์ ปังเวอร์ เวลาดูคนทำมาหากินจะชอบ ดูร้านนี้ อ้าว มีร้านดัง TikTok อีกแล้ว ดูปังเวอร์ ปังเวอร์ ดูร้านปังเวอร์ เวอร์จริงๆ เยอะจริงๆนะฮะ โอ้โห ไม่ได้เวอร์แบบนั้นนะฮะ เวอร์แบบขนมาอลังการมากครับ น่ากินนะฮะ น่ากินมากเลย ดูแกขนของมาดิ ชื่อร้านปังเวอร์นะ ร้านดังใน TikTok ว่างั้นนะฮะ ชิ้นละยี่สิบห้าบาท สี่แถมหนึ่ง ถ้าใครซื้อสี่ชิ้นแถมหนึ่งชิ้นก็เท่ากับชิ้นละยี่สิบบาทเองนะ เออ มีขนมอะไร อะไรวะเรียกว่าอะไรไม่ถูกกล้วยกล้วยกล้วยอย่างเงี้ยวนวนวนอย่างเงี้ยอร่อยอร่อยอร่อย แบบเนี้ยชอบกินตอนเป็นเด็ก ชื่อร้านปังเวอร์นะจ๊ะโอ้ย ขอโทษพี่ขอโทษน้อง <laughs> ทำให้น้องหัวชน นะฮะ อยู่ที่ร้านเอ้ยอยู่ที่ร้านอยู่ที่งาน ฤดูหนาวนะครับปากช่องนะครับแวะมาชิมกันนะครับ อ๋อ